อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
รู้ให้ทัน ทำให้เป็น จะได้ชื่อว่าเป็นก็คนรักรถ รักรถ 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 รักรถ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมพีเคและนี่คือคอคนรักรถไม่ต้องเสียดายไปนะครับวันนี้พีเคมาคนเดียวนานายังฮันนีมูนอยู่นั่นเองนะแต่ความมันของรายการของเราเนี่ยไม่สิ้นไม่สิ้นกันแน่นะครับกับเรื่องราวสาระดีๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์มอเตอร์ไซค์เรื่องกับรถและที่สำคัญเรื่องกับสาวสวยที่เขาหลงรักเจ้า Bigbike หรือว่ามอเตอร์ไซค์สองล้อเครื่องแรงคันอย่างนี้มากๆเลยนะพบกับเธอเลยดีกว่าครับสาวแรงสวยบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ โอ้โห โอ้โห วู้ฮู้ กิ๊กกิ้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าจะชมอะไรก่อนดีฮะ
นี่
จ้ะรู้จักว่านางงาม
<laughs>
ไม่น่าเชื่อนะครับนานๆที่ผมขนาดอึ้งนะเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะชมเจ้ามอเตอร์ไซค์เจ้านินจาคันนี้
หรือว่ารองเท้าดีใช่ไหมคะ
รู้กางเกงเฮ้ยอันอันดับแรกเลยชุดชุดนี้มันไปไงอ่ะ
คือจริงๆมันต้องมีกางเกงขายาวอีกตัวหนึ่งแต่เห็นแค่ขี่แค่นี้แบบว่าขี้เกียจไง
อ่าใช่
จริงๆต้องครบเซตทั้งหมวกกันน็อกทั้งถุงมือทั้งตัวเกราะทุกอย่าง
คือถ้าเกิดทางทางบ้านสามารถแบบเอามือมาปิดส่วนจอได้นะทีนี้ปั๊บเนี่ยพร้อมเดินแบบนะลงมานี่เหมือนกับเพิ่งตื่นตอนเช้ากำลังจะออกกำลังกายนะลงมาข้างล่างนี่คือกำลังจะเข้านอนตรงนี้นะแล้วตรงนี้คือพร้อมขี่ออกต่างจังหวัด
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้ธีมของเราคือ Bigbike ถูกต้องไหม
<laughs> อ่ะถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่ หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับบุ๋มปนัดดา คุณเริ่มชอบเจ้ามอเตอร์ไซค์ Bigbike อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะผมไม่เคยรู้ว่าคุณชอบเนี่ย
ก็มันมันจริงๆชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะตั้งแต่ตอนไปเมืองนอกแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีโอกาสจะได้ขี่
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นเจ้า Bigbike เนี่ยตอนนั้นกี่ปีมาแล้วครับ
ปีที่แล้วค่ะ
เฮ้ยถามจริง
จริงค่ะ
คุณพร้อมขนาดอ๋อไม่ใช่พร้อมคุณพร้อมขนาดเนี่ยมีจะมีจะไดนิสมีคาร์บอนไฟเบอร์หัวกันขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ขี่มาแค่ปีเดียว
ค่ะ
ถามได้ว่าณจุดนั้นอะอะไรมันทำให้บอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะไปซื้อ Bigbike
ช่วงหน้าไปดูเจ้า Bigbike ของอดีตนางสาวไทยของคุณบุ๋มปนัดดากันว่ามันจะใหญ่และแรงกันขนาดไหน
ก็เริ่มจากคันใหญ่สุดนะคะก็เป็นไฮยาบุสะ
อืม
และใครที่อยากเห็นรถมอเตอร์ไซค์ราคา
ซูซูกิไฮยาบุสะ
ยี่สิบสี่ ล้านบาทห้ามพลาด
แต่เอาเขาเช็ดพื้นเนี่ยทำ
อืม ยังได้เหรอได้แล้วเหรอจริงเหรอลงอย่างนี้เลย
ได้ได้แล้วจริง ที่ชอบเพราะว่ามันหล่อคันที่ญี่ปุ่นเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์แล้วไม่ได้เอากลับบอกเขาว่าถ้าไม่ให้จะถีบมันล้ม
บุ๋มปนัดดาเนี่ยคืออกฟู ฟิต
ทำให้เป็น
พร้อมขนาดเนี่ยมีจะมีจะไดนิสมีคาร์บอนไฟเบอร์หัวกันขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ขี่มาแค่ปีเดียว
ค่ะ
ถามได้ว่าณจุดนั้นอะอะไรมันทำให้บอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะไปซื้อ Bigbike
ตอนนั้นไปเที่ยวปายแล้วเพื่อนทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบฟีโน่เป็นหมดอะเล็กๆๆๆน่ารักอะแต่เราคนเดียวที่ขี่ไม่เป็นก็เลยมาถามเพื่อนๆในวงการว่าถ้าจะเรียนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรียนกับใครเขาก็แนะนำอาจารย์โฮมา
อ่าอ่า อืม
เราก็เลยไปเรียนใหม่
สไตล์การขี่มันเป็นไงครับ
ๆเร็วทางตรงอะเร็วเป็นสิ่งทางตรงค่ะแต่ถ้าเกิดอย่างเข้าโค้งแล้วไม่ชัวร์ไม่เข้า
อืม ก็คือแสดงว่าขี่เนี่ยโอเคเพื่อความมันท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
ออกต่างจังหวัด
touring
อ่า
ใน racing ในสนามขี่เต็มที่แต่เอาเขาเช็ดพื้นเนี่ยทำ
อืม ยังได้เหรอได้แล้วเหรอจริงเหรอลงอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอ่
ได้ได้แล้วจริง ใช
ไม่น่า
ถึงบอกถึงบอกไงว่าไม่มีใครรู้เลยว่าถ้าเกิดใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าปนัดดาทำ
ผู้ชายหลายคนที่แอบปลื้มอยู่ทั่วประเทศถึงขนาดงงเพราะว่าเขาเองทั้งชีวิตนี้ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยมอเตอร์ไซค์ตอนนี้คุณมีกี่คัน
ค่ะ ห้าคันค่ะ
มีห้าคันมีอะไรบ้าง
ก็เริ่มจากคันใหญ่สุดนะคะก็เป็นไฮยาบุสะซูซูกิไฮยาบุสะพันสามค่ะเครื่องพันสามปีศูนย์เก้า
อืม ปี
ค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าพญาเหยี่ยวไฮยาบุสะ Bigbike คันแรกของคุณบุ๋มปนัดดาที่ใช้ในการขับขี่ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมครับส่วนความแรงของเจ้าไฮยาบุสะนั้นไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมเพราะมันได้ฉายาว่าเจ้าแห่งความเร็วของรถ production bike ที่เร็วที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี สี่จังหวะ สี่สูบ แหม่เรียกได้ว่ามีขนาดความใหญ่เท่ากับเครื่องยนต์ในรถเก๋งกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม และนี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คุณบุ๋มปนัดดาเลือกใช้เจ้าฮายาบุสะพญาเหยี่ยวคันนี้เพราะมันมีทั้งความแรงความเร็วและก็ความมันในการขับขี่นั่นเองล่ะครับ
ที่ผมเลือกเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเครื่องมันแรง
อืม
ขี่แล้วรู้สึกโดนใจว่ามันสั่งได้อย่างใจอย่างเช่นฉันอยากจะแซงไปข้างหน้าตรงนั้นมันจะไปทันที
อืม อืม บิดนิดเดียวมันไปเลย
นิดเดียวทันทีและอย่างที่สองคือด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของมันเนี่ยมันสามารถปรับแรง torque ของมันได้
อืม
อยากจะเป็นโหมด A โหมด B โหมด C
มันคืออันนี้คืออะไรครับ
โหมด A เนี่ยก็คือปล่อยเต็มๆกี่สูบก็ปล่อยเต็มๆสูบของมันสี่สูบก็ปล่อย
ถ้าถนนว่างจริงๆ
ถ้าถนนว่างถนนโล่งแล้วก็คุณอยากได้ความมันปล่อยโหมด A ได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดโอเคอยากชิลๆสบายๆแบบต่อให้ใส่แรงบิดหน่อยแต่มันไม่กระชากมากนะก็โหมด B ไป
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดโหมด C เนี่ยก็วันที่ฝนตกถนนขรุขระหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโหมด
อืม
C เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้มากขึ้น
ตอนนี้ไฮยาบุสะถือว่าเป็นรถที่เร็วยังเร็วที่สุดในโลกอยู่ปะ
เอ่อถ้าถ้าเทียบกันแล้วก็ยังถือว่าเร็วที่สุดในโลกคันหนึ่งเพราะว่าแล้วแต่วัน test น่ะวัน test ก็ไป test กับอะไรคือบางคนก็มา test กับคาวาซากิ แซด แซด อาร์ พันสี่ตัวนั้นก็บอกว่าไอ้ แซด แซด อาร์ ชนะนิดหน่อยแต่ผมว่าพอๆกันแหละก็เร็วเหมือนกันก็คือเกินสามร้อยสามสิบประมาณนั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนรถอีกรุ่นหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกก็คือเจ้า วาย ทู เค คันนี้นี่เองโครงสร้างทำมาจากอลูมิเนียมพิเศษที่มีน้ำหนักรวมไม่ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เจ็ตของโรลส์รอยซ์ที่ใช้กับเฮลิคอปเตอร์ของนาวียุโรปนั่นเอง รถคันนี้นะฮะเป็นรถเกียร์ระบบ automatic สอง speed แบบรถแข่งฟอร์มูล่าวันที่ใช้เชื้อเพลิงที่เติมเครื่องบินรบทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้น และมันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เจ้า วาย ทู เค คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกที่ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นจึงทำให้มันเป็นรถที่ขับยากที่สุดในโลกอีกซะด้วย ถ้าใครที่สนใจเจ้า วาย ทู เค คันนี้สนนราคาเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม
ปนัดดาครับห้ามว่ากันนะครับแต่ว่าสโลแกนเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างแรง ห้ามว่ากันนะฮะ
มันผ่านกบวไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉายาคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยคืออกฟู ฟิตย้ำอย่าเพิ่งมองอกฟู ฟิตมันมาได้ยังไง
หืมฉายานี้ฮะคุณบุ๋มได้มายังไงและมันหมายถึงอะไรช่วงหน้ามาฟังจากปากคุณบุ๋มเองดีกว่าครับ
ที่ชอบเพราะว่ามันหล่อเลยเป็นคันที่ญี่ปุ่นเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์แล้วไม่ได้เอากลับบอกเขาว่าถ้าไม่ให้จะถีบมันล้ม
ตัวเองนี่ไม่ได้ขี่เองไม่ได้เป็นนักบิดเองแต่สร้างทีมมอเตอร์ไซค์ให้ตัวเอง เอาละครับสโลแกนที่หลายคนรออยู่หนุ่มๆก็อยากรู้ผมเองก็ข้องใจเหมือนกันนะฮะคือถ้าเกิดคิดตามคำพูดเนี่ยมันอาจจะทะลึ่งแต่จริงๆแล้วจะทะลึ่งหรือเปล่าผมปนัดดาอกฟู ฟิต <laughs> มันฟูและฟิตยังไงและเฟื่อบไงครับ
เอ่อก็เป็นเกี่ยวกับงานพรีเซนเตอร์ค่ะที่เกี่ยวกับการบำรุงฮอร์โมนบำรุงร่างกายให้สวยสดใสแล้วก็ทานแล้วก็จะเป็นความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ได้เต็มเต็มแบบเต็มภาคภูมิ
อืม อ่า ครับ อ๋อ
อ่าดังนั้นสโลแกนกับความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้เป็นภาพอย่างนั้นไป
อกฟู
โอ้ฟุยเดี๋ยวพอละพอละ เดี๋ยวไม่ผ่าน
และช่วงนี้สนับสนุนโดยกระดาษคลีเน็กนั่นเองนะฮะ
ไม่เคยเข้าไปถ่ายละครในคุกอะเจอภาพตัวเองอยู่ในคุก
จริงเหรอ
เออ คู่กับอ้ำ
เลยไหม เลยไหม
ไม่รู้แต่อย่างน้อยคุกได้คู่กับอ้ำนะ
เออก็ยังเคนะ ถามว่าใคร work กัน <laughs> ต่อคันที่สอง
คาวาซากินินจา แซด เอ็กซ์ หกอาร์
อย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่จะเป็นสปอร์ตกว่านี้
อ่า
ที่ชอบเพราะว่ามันหล่อและอยากได้มากแล้วเป็นคันเดียวในประเทศไทยคือจะเป็นคันที่ญี่ปุ่นเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์แล้วไม่ได้เอากลับ
อืม อ๋อคุณขอซื้อไว้เลยเหรอ
ค่ะบอกเขาว่าถ้าไม่ให้จะถีบมันล้ม
เฮ้ยนี่มัน
เขาเลยขาย
ผมปนัดดามาลูกครึ่งไทยนักเลงเนี่ยว่ะเนี่ย
ขู่
อ๋อแล้วเขาตัดสินใจขายอย่างนี้เราต้องซื้อแพงกว่าธรรมดา
ไม่ถูกถูกถือว่าถูกถือว่าถูก
แต่ก็เหมือนเราเป็นพรีเซนเตอร์เขาด้วยใช่ไหมใช่ไหมเวลาเราขี่
ค่ะค่ะก็คือคือเวลาขี่ไปไหนบุ๋มก็เอาคันนี้ขี่ไปหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทริปของคาวาซากิเขา
และนี่คือหน้าตาของเจ้านินจาฮาโตริครับไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับมันคือนินจา แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ซึ่งเขาเริ่มผลิตกันตั้งแต่นู่นครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนนั้นเขาใช้ชื่อรุ่นว่า จี พี แซด เก้าร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งเจ้านินจานี้นะครับเขาจะเน้นแบบสไตล์ดุดันครับรูปร่างที่คล่องแคล่วว่องไว และมีขนาดเครื่องยนต์ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่จังหวะระบบเกียร์มีถึงหกเกียร์ด้วยกันนะครับ และก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ทำสีใหม่พร้อมโลโก้เพื่อฉลอง ยี่สิบห้า ปีของนินจานั่นเองครับ ซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาของเรานะฮะก็บอกว่าถึงมันจะไซส์เล็กไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ความมันและความสะใจก็ยังมีอยู่ในนินจาคันนี้นี่เองแหละครับ
อ่ะคันที่สาม
คันที่สาม สี่ ห้าจะเป็นตัวเนี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะคาวาซากินินจาสองห้าศูนย์หมดเลยซึ่งปัจจุบันสามคันนี้เป็นทีมเป็นรถแข่ง
อืม อ๋อจัดให้ทีมแข่งตัวเองไปแต่ตัวไม่ได้แข่ง
อยู่ในทีมแข่ง ค่ะ ค่ะ ตอนเอ่อไม่ได้แข่งค่ะเพราะว่าไม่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 ขนาดนั้น
ตัวเองนี่ไม่ได้ขี่เองไม่ได้เป็นนักบิดเองแต่สร้างทีมมอเตอร์ไซค์ให้ตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมไอเดียนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จากที่ตัวเองอยากเป็นนักแข่งแล้วก็มีน้องๆอีกหลายหลายคนอยากเป็นนักแข่งโดยที่บุ๋มเองเนี่ยคิดว่าการที่เราเป็นคนดังเนี่ยจะเปลี่ยนความดังเป็นความดีได้อย่างไร
อืม อืม โอ้โห
เราก็ต้องหาโปรเจกต์อะไรขึ้นมาทำสักอย่างหนึ่งนะคะโดยการที่
อืม
บุ๋มเองเจอกับน้องๆที่เขาเป็นเนี่ยเด็กแว้นตามท้องถนน
ครับ
แล้วบุ๋มคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำทีมแข่งขึ้นมาเนี่ยให้น้องๆจากท้องถนนเนี่ยมาอยู่ในสนาม racing คือให้มันขี่อยากอยากแสดงความบ้า ให้มันบ้ากันในสนามแข่งไปเลยจะดีกว่าไหมโดยที่โอเคบุ๋มเองก็มีมอเตอร์ไซค์ที่บุ๋มชอบแบบนั้นแบบนี้โดยที่
อ่า อ่า
ให้เอาความฝันฉันเนี่ยเข้าเส้นชัยให้ที
ชื่อทีมชื่ออะไร
ปนัดดา Racing Team ค่ะ
โอ้ยปนัดดาว Racing Team แล้วน้องพวกนี้มีมีดีกรียังมีตำแหน่งเคยชนะบ้างหรือยังทีม
โอ้ยชนะมาทุกสนามค่ะ
ปนัดดาเลยเอ้ย
ทุกสนามค่ะ
กี่สนามแล้ว
เอ่อสามสนามที่เราลงแข่งทั้งหมดสามสนามชนะทุกสนามชนะแบบชนะแบบติดโพเดียมนะแต่
อ่า
สนามแรกที่เราลงแข่งกันเลยได้ที่สอง
อืม
ได้ที่สองได้ที่ห้าได้ที่สี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้างั้นสั้นๆสำหรับสาวๆสุภาพสตรีที่อยากจะอยากจะข้ามมาจากมอเตอร์ไซค์ธรรมดา
ค่ะ
ขึ้นสู่ superbike บ้าง
ผู้หญิงจะไม่กล้าบิดเข้าโค้ง ผู้หญิงจะไม่กล้าบิดเข้าโค้งแต่จริงๆแล้วความเร็วมันจะเป็นตัวช่วยพยุงทำให้คุณพ้นจากโค้งได้
อืม โอ้โหเป็นความรู้ใหม่
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าโค้งโดยเฉพาะตอนที่มอเตอร์ไซค์แบนเนี่ย
อ่า
นะคะถ้าเกิดคุณไม่บิดคุณก็พับ
สมมติว่าอย่างนี้เออให้ตกใจเริ่มกลัวจะพับแล้วปล่อยปล่อยให้
ปั๊ บเรา ปล่อยปล่อยมันก็สไลด์ออกไป
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดจริงๆคุณบิดสู้มันปั๊บมันก็จะฟืดขึ้นมาใหม่นี่คือแรงของมอเตอร์ไซค์ที่จะช่วยในการพยุงเข้าโค้ง sharp turn ที่เอาเข่าลงพื้น
อืม
ที่เอาเข่าเช็ดพื้นแต่เพียงแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่เอาเข่าเช็ดพื้นกัน
อืม
ดังนั้นวิธีการเข้าโค้งก็เข้าแบบธรรมดาช้าๆหน่อยก็ไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าเกิดผู้หญิงอยากจะขี่ Bigbike นะ
อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องเอาเข่าเช็ดพื้นอย่างบุ๋มก็ได้
โอเค
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะตามไปกับนักบิดสาวหนึ่งเดียวของคาราวาน Bigbike ที่จะร่วมเดินทางไปกับนักบิดชายกว่า หกสิบ คัน เธอจะไปถึงจุดหมายณชายแดนประเทศหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันนะครับ
รถแบตหมดแบตหมด